อ๋อสวัสดีทักทายนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับทุกๆท่านนะครับ พบกับคลิปของช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ อีกคลิปนะครับผม นะครับ สลับแมลง นะครับ พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กับน้องฮักแพงนะครับอยู่ที่นะครับตลาดเจริญศรีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดร นะครับ ตลาดเจริญศรีนะครับอยู่เมืองอุดรพี่น้องนะครับมื้อแลง ก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจนะครับ น้องฮักแพงเยอะๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่อยู่ใกล้เคียง นะครับสำหรับมื้ออื่นอยู่สว่างแดนดินนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ไปให้กำลังใจนะครับอย่างล้นหลามเหมือนเดิมนะครับ สำหรับนะครับมื้อเช้านี้นะครับก็ไป ฟัง นะครับ ช่องนาชูนะครับ Channel นะครับเพิ่นได้เว้านะครับเกี่ยวกับ เรื่องนะครับกระบวนการ นะครับ ที่นะครับ มาป่วนมาปั่นนะครับ ก็ได้ฟังอย่างนะครับหลายๆอย่างนะครับที่นาชูนะครับบอก เว้านะครับเฮากะ นะครับมาคิดวิเคราะห์เบิ่งเอาพี่น้องนะครับผู้ใดอยากฟังนะครับก็เข้าไป รับชมนะครับ คลิปย้อนหลังนะครับจากการไลฟ์สดของนาชูนะครับ ได้นะครับจากช่องนาชู Channel นะครับ ไปฟังนะครับนาชูนะครับได้มีการเว้าแล้วก็ นะครับสำหรับคนที่ <coughs> กลุ่มพวกนี้นะครับมาป่วนในช่องนะครับ นาชูนะครับก็ได้ให้ นะครับ แคปไว้นะครับแล้วก็ส่งให้นาชูนะครับเพราะว่าเพิ่นสิได้เอาไป ตรวจสอบนะครับว่าเป็นพวกใดแน่นะครับพวกเดียวกันนะครับแอคเข้า นะครับมันเปลี่ยนมาหรือบอ นะครับเพื่อที่จะมาปั่นป่วนเพื่อที่จะมาสร้าง นะครับ ทำให้นะครับ ศิลปินนะครับน้องๆนะครับแตกแยกหรือดึงน้องนะครับออกจากน้องฮักแพง นะครับ ก็เข้าไปชมในนะครับจากคลิปของนาชูจากไลฟ์สดของนาชูนะครับไปชมย้อนหลังได้นะครับ ไปกดถึกใจนะครับให้นาชูพร้อมนะครับไปเบิ่งคลิป แล้วก็เม่นให้กำลังใจพร้อมนะครับที่ช่องนาชู Channel นะครับ นะครับ พอนาชูเพิ่นก็ไป หาข้อมูลนะครับ มาแล้วเพิ่นจังได้มาเว้าวิเคราะห์ นะครับ ว่ามันเป็นจังไดเรื่องราวต่างๆนะครับ มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ มันเป็นขบวนการนะครับ เป็น กลุ่มนะครับ เป็นขบวนการนะครับ ที่มาทำลายนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับก็มันก็เริ่มนะครับที่จะนะครับรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้มันเล่นไปถึงระดับ นะครับเฮียหน่อยเลยนะครับ ที่มันไปคอมเมนต์ นะครับ ว่าเพิ่นมาเกาะกระแสสาวน้อย นะครับ ที่เพิ่นออกมาเฮ็ดคลิป นะครับชี้แจงอยู่นะครับสำหรับเฮียหน่อยก็ไปติดตามเบิ่งคลิปเพิ่นได้นะครับ พี่น้อง นะครับ พอมันเล่นฮักแพงนะครับฮักแพงนะครับ ก็มี นะครับ คนดูแลนะครับ แล้วก็ บอกนะครับว่าเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได พอนี้มันตียากนะครับ พี่น้องมันตียากตียากเลยมันก็เลยไปหา นะครับ เฮียหน่อย นะครับ ก็เข้าไปติดตามเบิ่งทั้งคลิปของทั้งไลฟ์สดของนาชูนะครับย้อนหลังแล้วก็ไปเบิ่งคลิปของเฮียหน่อยได้นะครับ มันไปคอมเมนต์นะครับ ว่าเพื่อเฮียหน่อยมาเกาะกระแสมันมาเกาะกระแสสาวน้อยนะครับ มันตีไปจังสั้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจ นะครับ ให้น้องฮักแพง นะครับ สู้กับมันนะครับ มีนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ FC นะครับ พี่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ นะครับ จะเป็นเกราะกำบังนะครับ ให้ น้องนะครับกับแม่นะครับ สู้ นะครับ สู้กับมันนะครับ อย่าหลงกล นะครับ อย่าอ่อนไหวนะครับ ต่อ นะครับ สิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับ ให้ใจหนักแน่นนะครับ เข้มแข็ง นะครับ แล้วก็ นะครับน้องๆนะครับ มาใหม่ นะครับก็อย่านะครับอย่าไปหลงกลนะครับ อย่าไป อ่อนไหวนะครับ กับคำพูดนะครับที่ หรือนะครับ กับการโอนมาลัยนะครับ เพื่อนะครับหลอกล่อนะครับ ให้เฮาแตกแยกกัน นะครับ จง ยึดมั่นนะครับ ในคำว่าสามัคคีนะครับ รักกันไว้นะครับ อยู่ทีมเดียวกัน นะครับ อันนี้ คันเฮาฮัก กอดกันไว้ สามัคคีกันไว้นะครับ ซอยเหลือกัน นะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายเราได้นะครับ มาทำลายเฮาทำลายทีมงานเฮาได้นะครับ ถ้าเราอ่อนไหวเราคอยตาม นะครับ นะครับ เราจะแพ้ นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ไทเฮากะสิแตกกันนะครับ อันนี้ฝากน้องๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่มากับน้องๆใหม่พ่อๆแม่ๆนั่นแหละครับ นะครับ เขามาฟังนะครับน้าชู นะครับ หรือนะครับ คนที่เขาหวังดีนะครับ แนะนำนะครับ เพราะว่านะครับ ตอนนี้นะครับ มันเป็นขบวนการนะครับที่นะครับ หวังทำลาย นะครับ ดึงนะครับ คนออกจากน้องฮักแพง นะครับ นะครับ ทุกคนนะครับที่มาใหม่ นะครับ น้องๆนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่า น้องฮักแพงนะครับ เป็นคนที่มีกระแสที่สุดนะครับ มีกระแสที่สุด ในตอนนี้นะครับสำหรับน้องใหม่นะครับ ทุกๆคนนะครับที่มานะครับ ต้องยอมรับ นะครับ เพราะว่านะครับ แล้วทีนี้นะครับ ตีน้องฮักแพงไม่แตก นะครับ ก็เลยนะครับ สิมาตี น้องๆใหม่นะครับ ให้ออกจากนะครับน้องฮักแพง นะครับ เราต้อง นะครับ คิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับ การที่น้องฮักแพงนะครับ มีพ่อฮักแม่ฮักนะครับ ที่เหนียวแน่นอย่างนี้นะครับ ได้มีมาไล่คะแนนน้ำใจแต่ละมือเนี่ยมือเป็นหมื่นเป็นหมื่น นะครับ เพราะอะไร นะครับ ก็เพราะน้องนะครับ เข้มแข็งนะครับ สู้นะครับ สิ่งต่างๆนะครับ น้องนะครับ มีคน นะครับ คอยบอกคอยสอน คอยปฏิบัติ นะครับ ให้อยู่จังใด นะครับ แต่ลึกๆนะครับ น้องรู้แล้วก็ แอบเสียใจแน่นอนนะครับ ต้องมีอยู่แล้วนะครับ แต่ขอฝากพ่อๆแม่ๆน้องๆมาใหม่แล้วก็น้องๆนะครับ รักสามัคคีนะครับ สามัคคีคือพลัง นะครับ กอดกันให้แน่นนะครับ รักกันให้แน่นนะครับ อย่าหลงกลนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ กะคอยเบิ่งน้องๆทุกคนนะครับ คอยดูผลงานนะครับ ของน้องๆสู้ๆคนให้สู้ๆนะครับ เข้มแข็งนะครับ นะครับ แล้วก็น้าชูนะครับ เพิ่นก็ไปแนะนำนะครับสำหรับน้องฮักแพง นะครับ เกี่ยวกับการร้องเมื่อคืนนะครับ ว่าให้เอาไมค์เข้ามาชิดปากนะครับ เพราะว่า เสียงน้องเบานะครับ แล้วก็มีอาการไอนะครับ ก็เลยแนะนำกับน้องปฏิบัติตามกับเสียงถือว่าชัดแจ๋วนะครับ เมื่อคืน นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้าชู ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การ สนับสนุนและก็ ให้กำลังใจนะครับ น้องฮักแพง นะครับ ตลอดนะครับ ทุกๆวัน ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณพ่อแสงระวีนะครับ ที่รักลูกสาวนะครับ ให้กำลังใจตลอดนะครับ ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักทุกท่าน นะครับ จากทางไกล นะครับ หรือจาก บ้านเฮานะครับ พี่น้องก็ขอให้รักลูกสาว ให้กำลังใจลูกสาวนะครับ แบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณ อีหลีครับผม จากช่องวิถีบ้านเฮา Official ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องวิถีบ้านเฮา Official คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะครับ เราจะอยู่พร้อมๆกัน เราจะไปด้วยกันนะครับ เราจะปกป้อง นะครับ เราจะช่วยกันสนับสนุน นะครับ น้องฮักแพง แล้วก็ น้องๆทุกคนนะครับ ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ คลิปนี้ จะฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ที่รับชม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ